บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดงาน วัน 5 ธันวามหาราชครั้งที่ 15 ประจำปีพุทธศักราช 2534 ณ บัดนี้
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการทหารบกพลเอกสุจินดาคราประยูร ได้กล่าวเปิดงานจบแล้วนะครับดุริยางค์บรรเลงเพลงมหาฤกษ์ การยิงพลุ9นัดนะครับ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็ปล่อยริบบิ้นนะครับงาน 5 ธันวามหาราชครั้งที่ 15 ประจำปีพุทธศักราช 2535 จากนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการทหารบกท่านก็ได้เดินลงมาทักทายกับคณะกรรมการจัดงาน 5 ธันวามหาราชนะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยทั้งภาค ราชการและก็ภาคเอกชนนะครับมากมายด้วยกัน เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็มีทั้งประธานจัดงานคือคุณชาติเชื้อกนสูตรคุณมงคลสิมโรจน์นะครับประธานมูลนิธิ 5 ธันวามหาราช ได้เดินนำท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการทหารบก ทักทายกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับซึ่งมีทั้งผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกวิเชษฐ์การุญยวณิชเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสนาธิการทหารบกพลเอกวิโรจน์แสงสนิท และภริยานะครับ พลเอกชัชชมกันหลงผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก และภริยาก็มาร่วมในงานในวันนี้อย่างพร้อมเพรียงกัน ผมอยากจะกราบเรียนให้ ท่านผู้ชมได้ทราบถึงกำหนดการในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เช้า ในขณะนี้ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการทหารบกประธานในพิธีนะครับก็ได้เข้าไปในบริเวณประรำพิธีทางศาสนานะครับ
ประธานในพิธีนะคะพลเอกสุจินดาคราประยูร ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดและท่านผู้บัญชาการทหารบกก็กำลังมาที่ประลัมพิธีสงฆ์
พร้อมทั้ง
เพื่อที่จะถวายจตุปัจจัยชัยธรรม
ท่านรองผู้บัญชาการทหารบก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอิสรพงษ์หนุนภักดีนะครับ
แด่ พระเถรานุเถระ10 รูปที่มาเจริญพระพุทธมนต์
ก็จะ
ซึ่งก็จะได้ถวายจตุปัจจัยร่วมกับคณะกรรมการจัดงานท่านอื่นๆ
เป็นประธานในการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ร่วมกับคณะกรรมการจัดงานในครั้งนี้ นะครับ ผมใครขอเรียนกำหนดการให้ท่านผู้ชมได้ทราบในวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้มาร่วมกิจกรรมในงาน 5 ธันวามหาราชในปีนี้ โดยพรุ่งนี้จะเริ่มตั้งแต่เช้าเวลา 6:20 น.นะครับคณะกรรมการข้าราชการและประชาชนได้พร้อมกันณบริเวณพิธีมณฑลท้องสนามหลวงพระสงฆ์จำนวน 999 รูปนะครับเข้าประจำในเต็นท์เพื่อรอรับบิณฑบาตนะครับ พระสงฆ์ร่วมพิธี 10 รูปเข้าประจำในเต็นท์พิธี ในเวลา 7 นาฬิกาประธานในพิธีคือท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการทหารบกพลเอกสุจินดาคราประยูร จะมาถึงบริเวณท้องสนามหลวงในเวลา 7 นาฬิกานะครับ
ค่ะขณะนี้ท่านประธานในพิธีก็อยู่ที่ประรำพิธีสงฆ์
หลังจากนั้นก็จะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่
แล้วก็พิธีกรก็อาราธนาศีลประธานสงฆ์ให้ศีลนะครับ
รูปที่
แล้วก็พระสงฆ์ในเต็นท์ออกรับพรุ่งนี้ก็ใคร่จะขอ